ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย เอ๊ะทำไมดวงจันทร์จึงชอบเดินตาม รุ้งที่โผล่ขึ้นมาไปตกที่ใด สัตว์น้อยใหญ่จะไปอยู่ที่ไหนถ้าโลกนี้ไม่มีป่า โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
ปับปะดับปะดับปับปับปะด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 ับปับเป่า ปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดา ปับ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 ปะดับปะดาวปับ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 ปะดับปะดาวปับปับปะดับปะดับปะดับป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 ับ
ไฟ
ไฟ
ดับ
ดับ
เทียน
ตะเกียงไฟฉาย
หมาหอน
หมาหอน
เฮ้ย
เป็นอะไรกันเหรอไฟดับร้องกันดังเชียว
หมาหอนนะครับ
เอ้ยหอนอีกละ
กลัวผีกันละสิ
เอ้ย
งั้นเล่าเรื่องผีซะเลย
จะดีเหรอ
ผีคือสิ่งที่เป็นความเชื่อของมนุษย์ว่ามีสภาพลึกลับชอบมาตอนกลางคืนมีทั้งดีและร้าย บางตนมีฤทธิ์หรือเป็นกึ่งเทวดาก็มี มนุษย์จินตนาการถึงผีมากมายแต่ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่มีอะไรยืนยันได้
ที่เด็กๆกลัวก็เพราะมีจินตนาการตามละครหนังจากหนังสือแล้วก็การ์ตูนก็เยอะ
บางคนโดนหลอกผีบ่อยๆ
ซึ่งย้อนไม่ชอบเลยนึกถึงทีไรขนหัวลุกทุกที
ที่เรากลัวอีกอย่างหนึ่งก็คือความมืด
มืดแล้วก็กลัวว่าอะไรจะอยู่ตามมุมหรือโผล่มาทำให้ตกกระจาย ไฟมาแล้ว
งั้นเราจะให้ลุงมาตูมคุยเรื่องสำนวนผีๆกัน
มีสำนวนผีๆด้วยเหรอครับ
คุยแบบน่ารักน่ารักนะ ผี เรื่องเร้นลับและสิ่งเหนือธรรมชาติที่ผู้คนทั่วโลกมีความเชื่อและจินตนาการกันไปต่างๆนานา และแน่นอนว่ามีคำและสำนวนมากมาย เคยได้ยินกันบ้างไหมครับผีเข้าผีออกหมายถึงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่คงที่ต่อมาคือคำว่าผีตากผ้าอ้อม หมายถึง แสงแดดที่สะท้อนกลับมาสว่างในเวลาจวนพลบในบางคราว
แหม บรรยากาศดีจัง เหมาะที่จะตากผ้าอ้อม
แต่ตอนนี้จะพลบแล้ว ผ้าจะแห้งเหรอคะ
<laughs> แสงอาทิตย์จ้า เป็นเวลาของคนทั่วไป แต่ผ้าแห้งไวสำหรับน้าแล้ว ต้องเวลานี้เหมาะมากๆเลยจ้ะ
อุ๊ย <laughs> งั้นหนูไม่รบกวนแล้วค่ะ
น้าขอเตือนหนูนะ เวลาพลบใกล้มืดเนี่ย ผู้ใหญ่มักบอกให้รีบเข้าบ้าน มืดมืดค่ำค่ำๆอันตรายเยอะนะจ๊ะ
ค่ะค่ะลาละค่ะนะค่ะ
ผีตากผ้าอ้อม ไม่ใช่สำนวนนะคะ แต่เป็นบรรยากาศ ที่แสงแดดสะท้อนสีส้มสดตอนใกล้มืด น้าชอบชอบ
เฮ้ย มาฟังนิทานที่มาของแจ็คโอแลนเทิร์นจากประเทศไอร์แลนด์กันครับ
เออ แจ็คคนนี้เป็นใครล่ะครับ
นายแจ็คเป็นชาวนาธรรมดาคนหนึ่งแต่นิสัยเจ้าเล่ห์กะล่อนมาก เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตัวละครสำคัญอีกตนหนึ่งด้วยคือซาตานครับ
ตำนานฝรั่งซาตานคือผีร้ายที่อยู่นรกนี่นา
ใช่แล้วสมัยก่อนโบราณนานมาซาตานเที่ยวไปเอาพืชผลของชาวบ้านเป็นการรีดไถน่ะเดือดร้อนไปทั่วเพราะใครขัดขืนซาตานอาจยื่นความตายให้ง่ายๆ มีแต่แจ็คคนเดียวครับที่ไม่กลัว
เชอะ เรื่องอะไร ปลูกก็ไม่ได้ปลูกอยู่ดีๆก็จะมาเก็บสวย
หงุดหงิดหงุดหงิดมีคนที่ท้าทายอำนาจของซาตานชื่อแจ็คเหรอ เฮ้ยต้องไปสั่งสอนให้เข็ดหลาบ
แจ็คเจอซาตานนั่งดื่มกินกัน แจ็คหาทางเล่นงาน เขาออกอุบายให้ซาตานแปลงตัวเป็นเหรียญเพื่อจ่ายค่ากิน ทำเอาซาตานย่ำแย่ไปเลย เพราะแจ็คนำกางเขนต้านความชั่วร้ายมาแตะเหรียญที่ซาตานแปลงร่าง ทำให้ซาตานแปลงร่างคืนไม่ได้ แถมเจ็บตัวเพราะถูกกางเขนเผาไหม้ อีกครั้งหนึ่ง แจ็คพบซาตานที่ใต้ต้นแอปเปิล แจ็คเอ่ยปากท้าทายว่าซาตานเก่งพอที่จะเก็บผลที่อยู่บนสุดได้หรือไม่ ซาตานหลงกลปีนขึ้นต้นแอปเปิล แจ็ครีบนำสร้อยคอที่มีไม้กางเขนพันรอบต้นไม้ไว้ ทำให้ซาตานลงจากต้นแอปเปิลไม่ได้
เจ้าแจ็คจอมหลอกลวงเจ้าเล่ห์
<laughs> ถ้าอยากลงจากต้นไม้มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ฉันจะยอมปล่อยท่านซาตานไปแต่จะต้องสัญญาว่าวันใดที่ฉันตายท่านซาตานจะต้องไม่นำดวงวิญญาณของฉันไปยังขุมนรกเป็นอันขาด
ฮะไม่ได้สิมันผิดกฎ
งั้นก็อยู่บนต้นไม้เก็บแอปเปิลกินไป <laughs> ฮ่าฮ่า ซาตานจะยอมเหรอ
ยอมครับเพราะเมื่อถึงเวลาที่แจ็คตายลงซาตานทำตามคำสัญญาไม่พาวิญญาณของเขาลงนรก
ไปขึ้นสวรรค์แทน
ไม่ได้สิเพราะทำความชั่วไว้เยอะสวรรค์ก็ไม่รับแจ็ค
นรกก็ไม่ยอมลง
วิญญาณแจ็คเลยเร่ร่อนล่องลอยอยู่ในโลกมนุษย์
ด้วยความที่อยากเอาชนะซาตาน วิญญาณแจ็คเลยไร้จุดหมาย ว้าเหวและไม่ได้พักผ่อน ซาตานสงสารจึงมอบไฟหนึ่งดวงให้กับแจ็คเพื่อส่องนำทางให้เขาในเวลากลางคืน ท่ามกลางลมที่พัดแรงทำให้แจ็คต้องขุดหัวผักกาดเทอร์นิฟมาบังลมเพื่อไม่ให้ไฟดวงน้อยๆของเขาดับ ต่อมาชาวบ้านและผู้คนเริ่มคิดวิธีป้องกันวิญญาณเร่ร่อนของแจ็ค โดยการนำตะเกียงหัวผักกาดเทอร์นิฟที่แกะสลักเป็นหน้าปีศาจมาวางไว้หน้าบ้าน เพื่อขับไล่แจ็คและวิญญาณชั่วร้ายต่างๆจนกลายเป็นวัฒนธรรมไปในที่สุด
ไม่ใช่ฟักทองวันฮาโลวีนหรอกหรือครับ
เมื่อก่อนโน้นเป็นหัวเทอร์นิปต่อมาช่วงหนึ่งเทอร์นิปขาดตลาด เลยใช้ฟักทองแกะเป็นหน้าแล้วใส่ไฟไว้ข้างในแทนครับ ตำนานนี้เล่ากันมานานแล้วทำให้เรื่องฟังเพลิดเพลินและเด็กๆในประเทศตะวันตกก็เฉลิมฉลองกัน
มีการทำตะเกียงฟักทองแต่งตัวเป็นปีศาจบ้างพ่อมดแม่มดบ้างและไปตามบ้านซึ่งเตรียมขนมลูกกวาดไว้แจก
ผีมาแล้วผีมาแล้วมาสนุกด้วยกันครับ
ปาดับปาดาปาปาปาดาปาดาปาปาปาดาปาดา ปะปะดาปะดาวปะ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 ดาปะดาวปะปะปะดาปะดาปะดาปะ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 